รักสุกหงอม อดีตดาราดัง ควงแฟนสาวแต่งงานเรียบง่าย โตโน่โผล่ร่วมยินดี ขอแสดงความยินดีกับแม็กกี้ ณัฏฐ์กีรติ หทัยพงศ์สกุล นักแสดงดังยุค 90 ที่เคยโด่งดังจากละคร น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ ที่ก่อนหน้านี้เพิ่งเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแฟนสาว แจมมี่ สุชาธิษณ์ ไปเมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา ล่าสุดวันนี้ 5 พฤศจิกายน 2565 แม็กกี้ได้ถือฤกษ์ดังควงสาวแจมมี่เข้าพิธีฉลองมงคลสมรสที่ร้านบ้านนาคาเฟ่ จังหวัดอุดรธานี ร้านของฝ่ายหญิง บรรยากาศอบอวลไปด้วยความสุข รอยยิ้มของแขกที่มาร่วมงาน ซึ่งก็มีคนบันเทิงตบเท้ามาร่วมงานกันไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็น ดุ๊ก ภาณุเดช โตโน่ ภาคิน ณิชา ณัฏฐณิชา และหนูแหม่ม สุริวิภา แถมยังได้น้องฉัตรมาเนรมิตลุคสวยๆหล่อๆให้กับบ่าวสาวถึงที่ ทั้งนี้จะมีงานเลี้ยงอีกครั้งที่จังหวัดราชบุรีในวันที่ 14 มกราคม 2566